วิดีโอนำเสนอการฝึกงานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสุชัญญาลีลาเกียรติมงคล รหัสนักศึกษา หก สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด ได้เข้ารับการฝึกงานระหว่างวันที่ สิบแปด เมษายน ถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ยะลาค่ะ
สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ยะลา ตั้งอยู่ที่ สิบห้า ถนนวงเวียนสอง ตำบลสะเตง อำเภอเมืองจังหวัดยะลา เป็นหน่วยงานราชการ สังกัดกรมสรรพสามิตกระทรวงการคลัง โดยสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ยะลา มีการให้บริการดังนี้ค่ะ ฝ่ายบริหารการจัดเก็บภาษี มีการให้บริการ จดทะเบียนสรรพสามิต ออกใบอนุญาตผลิตสุรายาสูบ ขอใบอนุญาตเป็นผู้ใช้สารละลายประเภทไฮโดรคาร์บอน ฝ่ายอำนวยการ มีการให้บริการ ติดต่องานธุรการ การเงินและงานพัสดุ ฝ่ายกฎหมาย มีการให้บริการ ติดต่อกฎหมายและระเบียบการจัดเก็บภาษี ฝ่ายปราบปราม มีการให้บริการ ติดต่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าสรรพสามิต และแจ้งเบาะแสผู้กระทำผิดกฎหมายสรรพสามิต สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ยะลา สาขาเมืองยะลา มีการให้บริการ ออกใบอนุญาตขายสุรา ยาสูบ ไพ่ ชำระภาษีสรรพสามิต และชำระค่าปรับ เหตุผลที่เลือกฝึกงานที่สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ยะลานะคะ มีความสนใจในหน่วยงานราชการ และใกล้กับที่พัก เดินทางสะดวกค่ะ ความคาดหวังในการฝึกงานครั้งนี้นะคะ ได้เรียนรู้การทำงานจริง เข้าใจถึงระบบการทำงานของราชการ ดูว่าเราเหมาะสมกับสายงานนี้หรือไม่ ได้ฝึกทักษะ และนำความรู้ที่เรียนมามาประยุกต์ใช้ในการฝึกงานครั้งนี้ค่ะ การเตรียมความพร้อมก่อนไปฝึกงานนะคะ อย่างแรกศึกษาโครงสร้างองค์กรเบื้องต้นค่ะ ศึกษาเส้นทางไปยังที่ฝึกงาน และทบทวนการใช้โปรแกรม Microsoft เบื้องต้นค่ะ ลักษณะของงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ ได้รับมอบหมายให้อยู่ในฝ่ายอำนวยการค่ะ งานส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานเกี่ยวกับเอกสารหรือหนังสือทางราชการ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ระบบ e-office ในการขอเลขรับเลขส่งหนังสือ การปั๊มลงรับหนังสือ และช่วงที่ได้ไปฝึกงานนะคะ ทางสำนักงานนะคะ ได้เริ่มกระบวนการทำลายหนังสือค่ะ และได้ช่วยคัดแยกหนังสือ และทำฟอร์มหนังสือขอทำลาย และยังมีงานยิบย่อยอย่างเช่น ถ่ายเอกสาร สแกนเอกสาร และส่งอีเมลอีกด้วยค่ะ ปัญหาและอุปสรรคที่พบเจอนะคะ คงจะเป็นความประหม่าในช่วงแรกๆของการฝึกงานค่ะ และการใช้อุปกรณ์สำนักงานบางอย่างเป็นครั้งแรก อย่างเครื่องถ่ายเอกสาร เครื่องสแกนเอกสารเป็นต้นค่ะ และสิ่งที่ได้จากการฝึกงานในครั้งนี้นะคะ ได้ประสบการณ์จากการไปอยู่ในสถานที่ทำงานจริง ได้รู้จักกับองค์กรมากยิ่งขึ้น และได้มิตรภาพดีๆจากพี่ๆในองค์กรค่ะ